ญ่แต่ก็ไม่กลัวนะครับ ศิรินวสพงศ์ฟังคลิปที่อาจารย์ไปอินเดียเมื่อหลายปีมาแล้วอาจารย์บอกว่าลูกศิษย์พระสารีบุตรซึ่งได้ฟังธรรมโดยตรงจากพระสารีบุตรและพระพุทธเจ้ายังไม่ได้บรรลุทุกคนบางคนก็ยังติดในสัญญาเวียนว่ายตายเกิดติดอยู่ณสถานที่นั้นคือพุทธคยามาหลายพันปีแล้วในเมื่อท่านเหล่านั้นรู้ว่าติดในสัญญาแสดงว่าก็รู้ว่าทำไมยังแก้ไม่ได้จึงยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดแล้วพวกเราท่านนี้แม้จะฟังธรรมพระอาจารย์บางครั้งก็เข้าใจแต่มันบรรลุหรือเปล่านะครับไม่ทราบแล้วคนยุคนี้จะเหลือหรือน่าสยองเหลือเกินวัฏสงสารอืมมันก็มีไม่ใช่ว่าเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรต้องบรรลุธรรมทุกคนเหมือนเป็นลูกศิษย์หลวงหลวงปู่มั่นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นต้องเป็นพระอรหันต์ทุกคนมันไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะข้าฟังข้อธรรมทั้งหลายท่านไม่มีข้อธรรมอะไรมีแต่อ้างครูบาอาจารย์ข้าไม่ได้ว่าลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ มันธรรมมันจะต้องลูบคลำได้นะ ธรรมมันจะต้องลูบคลำได้แล้วเปิดของคว่ำเป็นของหงายได้เพราะว่าเวลาคนสาธยายมาลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ต่างๆสาธยายธรรมมาเป็นธรรมเด็กน้อยครับใช่ไหมเรื่องสมาธิยังไม่ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับแต่พูดเรื่องสมาธิไม่เข้าใจเรื่องภวังค์จิตไม่เข้าใจเรื่องจิตไม่เข้าใจเรื่องเจตสิก ที่เข้าใจคืออ่านมาอภิธรรมมาเป็นนักอภิธรรมมาอะไรเรื่องมาเข้าใจเรื่องนี้สาธยายโป้งโป้งโป้งมาก็เหมือนเหมือนกับเรื่องภิกษุณีอะไรเงี้ยฮะ มัน มัน ข้าก็เห็นชัดแต่ข้าไม่ได้ปรามาสอะไรตรงนั้นแต่พูดให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นเป็นพระอรหันต์ทุกคนและเป็นลูกศิษย์ของสารีบุตรต้องเป็นพระอรหันต์ทุกคนหรือเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านั้นในยุคนั้นเจอพระพุทธเจ้าต้องเป็นพระอรหันต์ทุกคนมันมีเยอะแยะที่ถุยน้ำลายใส่พระพุทธเจ้าก็มีแลบลิ้นก็มีโอ้ด่าทอก็มีมันมีอย่างนั้นนั่นคือความเป็นจริงฮะเราต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ด้วยท่าน ไม่ใช่ว่าเราโลกสวยพอเราถูกใจฝั่งนี้กูเข้าข้างในฝั่งนี้นะครับใครผิดไปจากสัญญาที่กูเข้าข้างฝั่งนี้คนอื่นเหี้ยหมดนะนะครับ มันเป็นอย่างนี้ไอ้คนด่าข้าก็เยอะแต่ข้าพูดตามความเป็นจริงท่านจะด่าก็ได้นะท่านควรยอมรับความเป็นจริงด้วยว่าท่านโตงอยู่แต่ท่านไม่รู้การโตงนะครับตะวันครับกราบเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะเคยนั่งสมาธิประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจะออกจากสมาธิแต่กายไม่สามารถขยับตามที่จิตสั่งเจ้าค่ะประมาณเกือบสิบนาทีค่ะกว่าจะบังคับกายขยับได้ตั้งแต่นั้นมาหนูกลัวว่าการนั่งสมาธิเจ้าค่ะอยากทราบว่าเกิดจากอะไรเจ้าค่ะมันเกิดจากอย่างนี้ตะวันมันเกิดจากการที่จิตเนี่ยมันหดตัวครับหดตัวแล้วไปโฟกัสกับจุดที่เราเป็นสมาธิในระดับใดระดับหนึ่งคราวนี้เนี่ยสัมปชัญญะเราเนี่ยมันตื่นมาจากภวังค์แล้วแต่ว่าตัวของมันเนี่ยยังอยู่ในภวังค์เข้าใจไหมครับแต่ว่าสติสัมปชัญญะมันเกิดกลับกลับขึ้นมาแล้วนะครับมันรู้สึกตัวแล้วก็เหมือนกับคนที่แบบว่านอนหลับแล้วแบบเออตื่นแล้วแต่ว่ายังขยับตัวไม่ได้ที่ก็ว่าผีอำอ่ะเหมือนกับ ร่างกายอ่ะ เหมือนกับเราเราเปิดเครื่องเงี้ยนะครับเครื่องมันแสดงแสดงตัวแล้วพร้อมใช้งานแล้วแต่ยังโหลดไม่ทันเข้าใจไหมโหลดการใช้งานมาทำให้ทันโหลดทางไหนโหลดทางอายตนะวิญญาณยังโหลดตัวเองมาไม่ทันที่จะพอใช้ทางตาหูลิ้นจมูกกายนะครับแต่โหลดสมองโอเคออกมาแล้วทำได้แล้วโหลดหูได้ยินแล้วตาก็มองเห็นแล้วกายกันแล้วแต่ยังขยับกายวิญญาณไม่ได้ยังบังคับบัญชาไม่ได้เพราะยังไม่โหลดเต็มที่นะครับ หน้าที่ของมันยังไม่เต็มนะอธิบายง่ายๆอย่างเงี้ยก็คือนั่งสมาธิแล้วเรารู้สึกตัวแล้วแต่เราขยับไม่ได้ก็เพราะว่ามันยังอยู่ในภวังค์ครับ มันยังไม่โหลดมาทางวิถีจิตในภวังค์จิตนะครับเออมันไม่โหลดมาทาง วิถีจิตมันยังอยู่ในภวังค์จิตอยู่นะฮะอธิบายคล้ายๆง่ายๆนะครับ ถามมาเหอะ แล้วเราเข้าใจอ๋อมันเป็น